เปิดประวัติใบปอธิติยาจิระพรศิลป์นางเอกเธอกับฉันกับฉัน ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นนางเอกสาวป้ายแดงจากภาพยนตร์รักโรแมนติกเรื่องแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือเรื่องเธอกับฉันกับฉัน ภาพยนตร์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสัมผัสรักครั้งแรกแห่งยุค วาย ทู เค เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับฝาแฝดวันแววและแวววันหงวิวัฒน์กับการเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับคนอื่นครั้งแรกของโต้งบรรจง ซึ่งก็ได้จับสาวใบปอธิติยาจิระพรศิลป์มาเป็นนางเอกประจำเรื่องด้านชีวิตในวงการบันเทิงใบปอธิติยาประเดิมผลงานการแสดงในภาพยนตร์เรื่องเธอกับฉันกับฉันเป็นเรื่องแรกโดยเธอนั้นรับบทเป็นฝาแฝดก็เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองสำหรับใบปอธิติยาจิระพรศิลป์เกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนศึกษานารีภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร ตอนนี้กำลังเข้ารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิชาเอกการแสดงและกำกับแสดงภาพยนตร์หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาพยนตร์และดิจิทัลสองภาษา ก็เรียกได้ว่าเป็นสาวที่เก่งมากและมากความสามารถและเป็นสาวกิจกรรมตัวแม่ของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเธอไม่ใช่มีแค่เรื่องเรียนที่เธอทำได้ดีแล้ว ส่วนเรื่องกิจกรรมงานโรงเรียนของเธอคนนี้ก็เรียกว่าไม่เคยพลาด ไม่ว่าจะรับหน้าที่แสดงรำในงานโรงเรียน หรือจะเป็นดรัมเมเยอร์งานกีฬาสีของโรงเรียน เธอก็เป็นตัวแทน โดยใบปอธิติยาในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว โดยการที่เธอนั้นได้เป็นนักแสดงนำของภาพยนตร์ของเรื่องเธอกับฉันกับฉัน โดยเธอรับเป็นบทฝาแฝดที่ต้องโชว์ความสามารถที่เล่นเป็นฝาแฝดทั้งสองคนนั่นเอง ทั้งนี้เธอก็ได้ฝากผลงานเอาไว้ อาทิเช่น มิวสิกวิดีโอเพลงกลับมาคบกันเถอะ ขยะอวกาศสบายดีไหม ก่อนจะก้าวเข้ามาสู่การเป็นนางเอกเธอกับฉันกับฉัน นอกจากนี้เธอก็ยังเคยมีกระแสดราม่าแบบงงๆ โดยชาวเน็ตได้โจกยับเรื่องราวนั้นเกิดจากการที่สาวใบปอนั้นได้โพสต์ผ่าน ไอ จี Story เป็นภาพยืนยันสิทธิ์ในการเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังในรอบยื่นพอร์ตโฟลิโอทำเอาชาวโซเชียลนั้นแห่คอมเมนต์กันสนั่นทั้งมีการชื่นชม แต่ก็มีอีกส่วนออกมาคอมเมนต์ว่าอยากเห็นพอร์ตโฟลิโอที่ใช้ยื่น งานนี้สาวใบปอก็ได้ออกมาเผยพอร์ตโฟลิโอที่มีผลงานตั้งแต่การถ่ายแบบถ่ายมิวสิกวิดีโอและผลงานเด่นนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องเธอกับฉันกับฉัน แม้ว่าจะมีการเปิดเผยพอร์ตโฟลิโอทว่าก็ยังกลับมีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อมีชาวเน็ตบางกลุ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสามารถจ้างคนอื่นทำพอร์ตโฟลิโอได้ด้วยหรอ มีข้อห้ามหรือไม่ หรืออีกส่วนก็มีดราม่าความสวยงามของพอร์ต แต่ที่หนักที่สุดคงจะเป็นดราม่าเรื่องที่ใบปอใช้อภิสิทธิ์ความเป็นดารา แล้วถ้าคนธรรมดาจะสอบติดได้อย่างไร แบบนี้ให้แยกโควตาการเข้ามหาวิทยาลัยของดารากับคนธรรมดาเลยไหม งานนี้ก็เลยทำให้สาวใบปอนั้นโดนดราม่าไปแบบงงๆ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวใบปอธิติยาด้วย แม้ว่าจะไม่ค่อยได้มีผลงานในวงการบันเทิงให้เห็นได้มากนัก แต่เธอนั้นก็กลายเป็นนักแสดงสาวที่น่าจับตามองด้วยเช่นกัน